เปิดแล้ว ตลาดนัดเย็นวันอังคารโฉมใหม่ หน้าสถานีตำรวจภูธรกุศลาตลาดนัดใหม่ สดซิ่ง อนาคตไกล สุดยอดทำเล ที่พ่อค้าแม่ค้ากำลังมองหา ครบทั้งมินิมาร์ท เคาน์เตอร์เซอร์วิส ร้านอาหารเพชรลำพู เนื้อย่างเกาหลี และ ซี พี Face Mart สถานที่จอดรถกว้างขวาง สะดวก ปลอดภัย ติดถนนสายหลักสายกันทรลักษ์นาหอมเดชอุดม เลือกซื้อง่ายๆ สบายๆ ที่เดียว ครบจบไปเลย ที่ตลาดนัดเย็นวันอังคาร ตลาดนัดเย็นวันอังคาร หน้าสถานีตำรวจภูธรกุศลาติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ อย่าลืมนะคะ ทุกเย็นวันอังคาร เรามีนัดกัน
สู้เด้อพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาลูกหัวใจเขาเหนียว หมู่เฮาอีสานประชาชนขายแรงอยู่ดีมีแหงกันเด้อทุกคนเหนื่อยยากงานหลายสู้แพ้ตายบ่บนนำอดนำทนต้องยกให้คนบ้านเฮา สาวฝนคนอุบลเมืองเก่าลาพ่อแม่เฒ่ามาทำงานเมืองใหญ่ บ่ไฟเกินฝันขอแค่มีตังพอใช้เหลือเก็บบ้างเอาไว้ส่งน้องกำลังเรียนอายบุญหลายจากน้องคายมาดน เป็นตาโลต้นยังใช้ชีวิตวนเวียนการงานที่ทำไรได้บอกเคยเสถียรอาศัยความเพียรสู้ไว้เด้อพี่น้องเฮาหมู่เฮาอีสานประชาชนขายแรงอยู่ดีมีแหงกันเด้อทุกคนเหนื่อยยากงานหลายสู้แพ้ตายบ่มนนำอดนำทนต้องยกให้คนบ้านเฮา เพราะลูกหัวใจเขาเหนียว โอ้ยกะสู้มาเบิดปีมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
อย่า อย่าพึ่งท้อครับ สู้ต่อไป ตอนนี้มีข่าวดีมาบอก มีข่าวดีมาบอ ครับ มีข่าวดีมาบอก ซี พี Fresh Mart ตู้เย็นชุมชน เปิดสาขาใหม่ที่กิ่งกล้ามินิมาร์ทจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมปรุง และปรุงพร้อมจากบริษัท ซี พี อาทิเช่น สินค้าแปรรูปจากเนื้อไก่ เกี๊ยวกุ้ง ไส้กรอกและแฮม สดสะอาดปลอดภัย มีเวฟให้สะดวกสบาย ประหยัดเวลาไปที่ ซี พี Fresh Mart ตู้เย็นชุมชน สาขากิ่งกล้ามินิมาร์ทหน้าสถานีตำรวจภูธรกุศเหลาโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า